สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วและเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ไส้ ผักครับ แล้วก็จะมี เนื้อแค่หนึ่งอย่างครับ
แล้วมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ
อย่างแรกครับ ไก่ครับ และน้ำมันพืชครับ และ
น้ำมันพืชนิดหนึ่งนะครับ
น้ำมันพืชแค่นิดเดียว
กะหล่ำครับ
กะหล่ำและก็เห็ดหูหนูแล้วก็แครอทแล้วก็ วุ้นเส้นครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำเลยครับ
วุ้นเส้น เราต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะทำเป็นไง อย่างแรกเราต้องเปิดหม้อนี้ครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาอันไก่แค่นิด เดียวหรือว่า ถ้าใครอยากเอาแค่ไหนก็ได้ตามใจครับ
ไก่ที่เราจะเอาไปใส่ปอเปี๊ยะครับ เราจะเอามาต้ม
ตอนนี้ผมขยี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ
แล้วต้องขยี้ให้มันไม่เกาะกันนะคะถ้าเราไม่ขยี้มันจะเกาะกันเป็นชิ้นเยอะใหญ่ๆเราจะเอาไก่ที่เราต้มอยู่นะครับตักใส่กระชอนให้น้ำมันให้ไม่มีน้ำแล้วก็
ตัดใช้ช้อนดิ
ใส่ ลงในชามครับ เราก็ได้ไก่มาแล้ว
งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปผัดกันนะครับงั้นมาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้กระทะเราก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ
นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็เอาให้มัน
ทั่วๆ
ทั่วๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ของที่แข็งที่สุดก่อนเราจะรอให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับ ร้อนแล้ว เราจะใส่กะหล่ำนะครับ
ปิดแก๊สได้เลยนะครับ
จุด
แล้วเราจะไปทำกันก็คือไป
ไปห่อแป้ง
หอปังแล้วเดี๋ยวก็จะทำไส้นะครับเดี๋ยวจะ
ทอดนะครับเราก็จะทอดไป จนมันเหลืองนะครับ ดูครับ แต่ถ้าไส้มัน แตกมันจะ ปุ๊บปะน้ำมันกระเด็น เสร็จแล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากบอกก็คือว่า อันเนี้ยมันใช้น้ำ เชื่อม2ช้อนนะครับงั้นถ้าใครอยากลองเปรียวทำนะครับก็คืออันนี้น้ำเชื่อม2ช้อนครับ
2ช้อนโต๊ะนะครับ
แล้วก็
แล้วก็น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะครับ คนไประยะหนึ่งแล้วก็ใส่แครอทครับ แล้วก็จะได้ตัวน้ำเชื่อมแล้วจะได้ตัวน้ำจิ้มอันนี้มาครับ
บายบายนะบายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ